สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ตอนนี้ต้นหลิวก็มาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เขางูจังหวัดเพชรเอ้ยราชบุรีนะคะเนาะนี่ไง ราชบุรีนะคะ นี่ก็คือที่รอบๆนะคะ ทางขึ้นทางจะไปรับชมนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้ตอนนี้คือแบบว่าแดดร้อนมากเลยนะคะพี่จ๋าเนาะ ที่แรกว่าจะ หยุดพักนะคะ พอดีเออ หาแบบที่ท่องเที่ยวแบบถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ดีกว่าเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็มาที่สถานที่เขางูลาดจังหวัดราชบุรีนะคะ นี่ก็คือ บริเวณรอบๆนะคะ ให้ดูเนาะ นี่ก็คือที่จอดรถ จอดรถนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะที่แบบโอ้แดดร้อนมากนะคะ ถ้าใครผ่านมานะคะ ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะเนาะเขางูราชบุรีนะคะ ก็เตรียมหมวกเตรียมอะไรอุปกรณ์พร้อมนะคะ คือแดดแบบร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไปเลยค่ะ <coughs> ไปรับชมกันได้เลย เดินตามต้นหลิวมานะคะ แดดกำลังร้อนเลยมีรถท่องเที่ยวด้วยนำ เดี๋ยวเราจะเดินนะคะเนาะถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆ นี่ไงนี่ไง นี่รถเทศบาลตำบล เขางู รถนำเที่ยว ว้าว มีอ่างน้ำด้วย น่าที่ น่าเที่ยวมากเลยค่ะพี่ มีอ่างน้ำด้วยนี่ คือแบบบรรยากาศคือแบบโอ้โห สวยมาก ต้นหลิวก็ไม่เคยมาแล้วเนี่ย เพิ่งจะมาครั้งแรก เพิ่งจะมาครั้งแรกกับ เอฟ ซี นะคะ นี่มีสะพานให้ถ่ายรูปด้วย นี่คือนักท่องเที่ยว อืม ดูแอ่งน้ำกัน แอ่งน้ำแบบน่าถ่ายรูปอ่ะแบบ สวยอ่ะบรรยากาศแบบคือดีอ่ะเออ คือดีมากๆเลย โอ้แดดแบบว่าโอ้โหร้อนสุดๆเลยตอนเนี้ย อ๋อมีปลาด้วย นี่ อาหารให้ปลา นี่นักท่องเที่ยวโอ้โหแดด แดดสุดๆแดดฟุดๆไปเลย ให้อาหารปลาให้อาหารนก สุดติ่งแดด เจ้าจอด อู้ปลาตัวใหญ่มาก คือแบบโอ้โหน้ำแบบ ไม่แบบไม่ใช่น้ำแบบ ใสๆน่าเล่นหรอกนะ น้ำมาน้ำเลี้ยงปลา ให้อาหารปลาอะไรประมาณนั้น ว้าวปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืม โอ้ปลาปลาตัวใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแขก แขกเนี่ยสามคนเอาเลยเนี่ยสวย
โอ้นกเยอะมาก นกเยอะมาก
เนี่ยตรงเนี้ยหันหน้ามาฮะเนี่ยแมวขึ้นไปดิ
นกเยอะมากเลย
ไม่ไม่ไปไปที่แขกไปที่แขกแมว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้เจอแดดมองไม่เห็นเลยอะ
เหลือแดดสุดๆอ่ะ ร้อน
สายย้อนแสงหรือเปล่าเจอแดดมองไม่เห็นเลยอ่ะ ดูเนี่ย
โหปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มาก
อ่าเพื่อเพื่อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ย้อนเดี๋ยวดูตัวอย่างสิ
ลำเดียว สี่สิบนาที นะ
อะไรนะ
ถ้าจับเวลาไงไม่รู้จะเกินก็ไม่เป็นไรนะ
ไปไหน อ๋อนั่งรถนั่งเรือ
นั่งเรือ บวกขนมปังด้วยได้ปะ บวกขนมปังด้วยได้ปะ
โอ้ยร้อน
บวกขนมปังด้วยได้ไหม
แรงมากเลย
บวกขนมปังด้วยได้ปะนั่งเรือ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกัน นั่งเรือให้อาหารปลา ได้เข้าเข้าเข้าเอาทางนี้เหรอหลบหลบหลบ
ของหรือกระเป๋าพวกโทรศัพท์กุญแจเอาไว้ข้างในตรงกลางนะ
อ่ะฮะ อุ้ย อ่าโอเคโอเค
ระวังมันหล่นน้ำถ้าจะเลี้ยวขวาโยกมาข้างหน้านะ
ขอบคุณครับ
อืม
อ๋อ
ซ้ายไปข้างหลัง
ต้นยา
<laughs> นั่งเรือนั่งเรือ นั่งเรือเล่นน้ำกัน อ่า นั่งเรือปั่นปั่นเรือเล่นในน้ำนะคะพี่พี่เขาแก่เป็นคนปั่น แกเป็นคนปั่นต้นหลิวเป็นคนนั่งถ่ายคลิปเออเอาดิเอาดิ โอ้แดดร้อนมาก
ตัวอย่าง